เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูสักหน่อยนะครับรถรอซ่อมจอดอยู่ หลายคันเลยนะครับ ตั้งแต่คันสีทอง สีทอง สีน้ำเงิน แล้วก็ สีขาวคันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาสีแดงเลือดหมูคันนี้นะครับ สีเลือดหมูคันนี้ จอดรอ 3 คันนะครับ 4 คันทั้งนี้นะครับ คันสีทอง ทำก่อนเขานะครับ คันสีทอง แล้วก็คันสีน้ำเงิน แล้วก็มาคันสีขาวนะครับ แล้วก็มาคันสีเลือดหมูนะครับ ก็รายการที่ซ่อมนะครับ ก็ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ก่อนนะครับ ผมก็เวลาค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ มารีวิวกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวแพนมาคันนี้ก่อน คันนี้ เดี๋ยวลูกค้า อันนี้ยังไม่ได้ลงมือทำเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกับลูกค้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อย ดูกันอีกทีนะครับ คันสีทองนะครับ คันสีทองหรือ ตัวท้ายเบนซ์คันนี้นะครับ ทีแรกผมตีราคาแค่เปลี่ยนปลั๊กเก็นฝาสูบเปลี่ยนฝาอะไรประมาณนี้นะครับ ผลสุดท้ายประกอบเข้าไปแล้วสตาร์ทเครื่องได้นะครับสตาร์ทเครื่องได้ สตาร์ทเครื่องได้แต่ไอออกท่อ ออกก้านวัดน้ำมันเครื่อง นะครับ ออกฝาวาล์วนะครับแหวนลูกสูบไปหมดแล้วนะครับ ผมวิเคราะห์งานพลาดไปนิดนึง แล้วก็ตกลงกับลูกค้าแล้วว่าต้อง ถอดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ค่อยว่ากันอีกที ถอดเครื่อง แล้วก็พวกถอดแหวนถอดชาร์ปถอดอะไรมาดูให้หมดนะครับ แล้วก็มาเช็คใหม่ให้หมดเลยนะครับ อะไรก็ยังรื้ออยู่นะครับ เครื่องผมยกได้ออกลงไปแล้วนะ ลงไปให้ที่ร้านเขาทำให้ละเครื่องนะครับ เครื่องทั้งตัว นะครับ เครื่องทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> คันนี้ ลูกค้าแปลงเป็นดิส ดัมนะครับ ตัวที่มันเป็นดัมนะครับผ้าเบรกเนี่ยเขาเรียกว่าดัมนะครับ ข้างหลังจะแปลงเป็นดิสนะครับ เหมือนกับข้างหน้านะครับ ก็รื้อหมดแล้วนะครับรื้อเช็คนู่นเช็คนี่ให้ด้วยนะครับ เช็คพวกบูชต่างๆ ขาดเกียบจะหมดนะครับ บูชต่างๆ ขาดเกียบจะหมด บูช นะครับบูชเนี่ยขาดจนรอบนะครับ ผมแกะออกมาหลุดเลยนะครับ เพราะว่ามันขาดจนรอบแล้วนะครับ ที่อาการเสียงดังออดๆแอดๆนี่แหละครับ แล้วก็เวลาทิ้งโค้งแล้วมี สายสะบัดหรือเลื้อยเป็นงูนี่แหละครับบูชนี่แหละครับขาด นะครับ อาการที่เลื้อยเป็นงูส่วนใหญ่จะเจอบูชขาดนะครับ ทำบูชให้ชัวร์ก่อนนะครับทำบูชอย่าให้ขาดแม้กระทั่งตัวเดียวนะครับรถคุณจะขับดีนะครับ ช่วงล่างจะแน่นนะครับ อันนี้บูชเปลี่ยนเกียบหมดนะครับ เหลือไว้แค่ 2 ตัวนี้นะครับ แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขาดนะครับ บูชตัวใหญ่คานใหญ่ นะครับ บูชคานใหญ่ตัวนี้ก็ขาดหมุนรอบแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบูชขาด ถ้ามันหมุนรอบ ยางมันแยะขนาดนี้นะครับ บูทขาดนะครับ บูทขาดแล้วก็ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาไม่ออกนะครับ ต้องอาจจะได้ต้องตัดน็อตทิ้งนะครับเนี่ย เอาไม่ออกอันนี้ขาดอยู่ตอกแล้วไม่ออกอาจจะต้องได้ตัดน็อตทิ้งนะครับ อาจจะได้ต้องตัดน็อตทิ้ง กำลังรื้อเช็คให้อยู่นะครับ ก็บูทต่างๆเนี่ยผมต้องไปซื้อบูทแล้วไปให้โรงกลึงเขาอัดบูทนะครับคันนี้ก็ต้องไปเจียจาน คู่หลังด้วยนะครับผ้าเบรกชุดซ่อมอะไรผมหามาได้หมดแล้วนะครับ คันนี้ข้างในนี้อาจจะต้องรื้อนะครับรื้อเพราะว่า เอาชุดสายเบรกมืออันเดิมออกนะครับแล้วก็ปลดเอาสายเบรกมืออันที่ตัวเป็นดิสใส่เข้าไปนะครับอาจจะต้องรื้อ ถลกพวก สายเบรกมือนะครับพวกสายเบรกมือถลกออกหมดเลยนะครับ2เส้นนะครับแล้วเอาสายเบรกตัวที่เป็นดิสใส่เข้าไปมันจะใส่กันไม่ได้นะครับ ตัวดิสตัวกับเป็นดัมนะครับ ตัวเป็นดิสตัวเป็นดัมตัวนี้คือตัวดัมนะครับดัมเขาเรียกว่าดัมนะครับจะแปลงเป็นดิสนะครับ สายก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับสายเบรกมือก็ถลกออกมาแบบนี้นะครับตัวเป็นดิสก็ประกอบขึ้นไปแล้วนะครับสายดิสนะครับประกอบขึ้นไปแล้วนะครับ ตัวนี้เอาออกได้นะครับไม่ติดช่วงล่างข้างล่างไม่ติดนะครับน็อตตั้งศูนย์สนิมไม่กินพูดง่ายๆนะครับไม่ต้องตัดฝั่งนู้นอาจจะต้องได้ตัดน็อตทิ้งนะครับ1ตัวนะครับ นี่แหละทำช่วงล่างนะครับทำช่วงล่างบางคันก็ต้องตัดน็อตบางคันก็ต้องไม่ตัดน็อตนะครับลูกค้าก็ต้องเสียค่าน็อตเพิ่มนะครับผมก็ต้องเสียเวลาเพิ่ม นะครับอื่นๆเดี๋ยวผมพยายามเช็คดูให้ นะครับ ช่วงล่างข้างหน้านะครับข้างหน้าผมก็พยายามเช็คให้นะครับอันไหนหลวมก็จะบอกอันไหนไม่ดีก็ ทำแก้ไขให้นะครับ ช่วงล่างข้างหน้าดูไอ้กันฝุ่นแขนแหลกนะครับ แขนแหลกตัวเนี้ย เขาเรียกว่ายางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับข้างในขาดไปแล้วนะครับเนี่ย ข้างในขาดไปแล้วนะครับ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับข้างหน้าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับข้างหน้าก็จะมี ยางกันฝุ่นแหลกคู่นะครับแล้วก็อาจจะต้องได้เปลี่ยน อะไรนะไม้ ลูกหมากปลายแขนลูกหมาก ไม้ตีกลองนะครับข้างในนะครับก็เปลี่ยนไปเลยแล้วก็บวกตั้งศูนย์ด้วยนะครับถ้าได้ถอดแล้วน็อตอันเนี้ยมันจะเพี้ยนนะครับการ พวงมาลัยมันก็จะเบี้ยวนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้2รายการนะครับผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่ไปนะครับจะได้ใช้กันยาวๆยางตัวนี้ อาจจะมีแตกอาจจะต้องเปลี่ยนให้คู่นะครับซ้ายขวานอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วข้างหน้านะครับยางหุ้มพงหุ้มเพลาก็ดีอยู่นะครับพวกยางหุ้มเพลาซ้ายขวาผมเช็คดูแล้ว นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วข้างหน้าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยางหุ้มแหลก คู่นะครับลูกหมาก หรือไม้ตีกลองคู่นะครับปลายลูกหมากยังแน่นอยู่ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ข้างหน้านะครับ ดิสหลังจะเป็นแบบนี้นะครับจะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับดิสหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นจานแบบนี้นะครับ เป็นจานแบบนี้นะครับ ผมเอามาหรือลูกค้าซื้อของมาผมก็มา service หรือมา ดูกันใหม่นะครับพวกลูกสูบต่างๆข้างในอ่ะมันเป็นสนิมไหมนะครับข้างในอ่ะมันเป็นสนิมไหมแต่เป็นสนิมนะครับผมได้ถอดออกมาแล้วแล้วก็หาซื้อชุดซ่อม นะครับ ชุดซ่อมนะครับชุดซ่อมมาใส่นะครับชุดซ่อมผมก็หาซื้อมาละ แล้วก็ พวกสลักขาเบรกต่างๆพวกเนี้ย นะครับต้องไม่ตายนะครับต้องขยับได้ต้องให้ตัวได้อย่างนั้นรถเบรกก็ไม่อยู่เหมือนกัน ทำให้กินผ้าเบรกกินไม่เต็มหน้ากินไม่เต็มจานผ้าเบรกเบรกไม่ค่อยอยู่เบรก ไม่ค่อยหนึบก็มี หลายปัจจัยนะครับระบบเบรกต้องทำให้ถึงทำให้จบนะครับอย่างนั้นงานไม่จบอย่างนั้นงานไม่ถึงนะครับอันนี้คือชุดซ่อมนะครับชุดซ่อมของพวกลูกยางกันฝุ่นอะไรต่างๆอันนี้ลูกสูบเก่านะครับผมได้ขัดถอด ออกมาขัดนะครับแล้วก็หัวรองผ้าเบรกก็ต้องมีนะครับหัวรองผ้าเบรกนะครับหัวรองผ้าเบรกอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้นะครับเอาผ้าเบรกใส่เข้าไปก็จะมีหัวรองผ้าเบรกนะครับเวลาตกหลุม ผ้าเบรกมันเคลื่อนนะครับผ้าเบรกมันเคลื่อนก็จะทำให้มีเสียงดังนะครับกระแทกกันดังตักตักตักก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็บูชคานใหญ่นะครับก็ต้องเปลี่ยนบูชคานใหญ่ไปเลยก็จะได้ใช้กันยาวๆใช้ลืมๆนะครับบูช2ตัวผมซื้อแค่บูชมา2ตัวนะครับตัวเล็กตัวน้อยค่อยไปซื้อกันอีกทีนะครับแล้วก็ผ้าเบรกคู่หลังนะครับผ้าเบรกคู่หลังอันนี้นะครับ แล้วก็แม่ปั๊มเบรกลูกค้าซื้อหม้อลมเบรก2ชั้นมาให้ใส่เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้ นะครับจะได้ดูรายละเอียดกันชัดๆลึกๆกันไปเลยนะครับเนี่ยนี่คือดิสหลังนะครับนี่คือดัม นี่คือดัมอันเก่านะครับนี่จะแปลงเป็นดิสนะครับ นี่จะแปลงเป็นดิสเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับได้ของมาครบละอันนี้ไม่กลัวละอันนี้ได้ของครบละพวกชุดทรงชุดซ่อม ได้มาหมดละหัวรอง ผ้าเบรกอะไรต่างๆนะครับ เหลือบูทพวกนี้ก็ไม่ต้องกลัวมีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะรอวัน2วันนะครับพวกบูทต่างๆบางทีร้านอะไรบางทีวันเนี้ยผมไปซื้อมีแต่ไปอีกวันนึงไปซื้อบอกว่าของหมด ก็ต้องรอนะครับของมันมีแน่นอนนะครับ เนี่ย บูทคานใหญ่ตัวเนี้ยที่จะประกอบขึ้นไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับจะได้ ใช้กันอุ่นใจนะครับนี่บูท ตัวใหญ่นะครับ บูชตัวใหญ่ บูชคานหลังตัวใหญ่เขาเรียกว่าแบบนี้นะครับบูชหลังคานใจใหญ่แต่อันนี้มันก็แยะหมดแล้วนะครับ สมควรที่จะเปลี่ยน ลูกค้าเขาก็รู้แล้วเดี๋ยวผมก็จัดให้เป็นของใหม่นะครับรับประกันว่างานต้องจบงานต้องเป็นของใหม่ อันไหนแก้ไขให้ก็คือว่าแก้นะครับอันไหนเป็นของใหม่ก็คือว่าเป็นของใหม่นะครับ ก็รายการก็อยู่ประมาณนี้ บางทีผมก็พยายามบอกลูกค้านะครับเวลาซ่อมรถ ดูแลรักษาเนี่ยมันรายละเอียดมันเก็บกันเยอะนะครับถ้าอยากให้ดีอยากให้เก็บถึงๆนะครับ คันนี้ลูกค้า สวยนะครับคันนี้ทรงสวยนะครับ ทรงสวยมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูคันนี้ลูกค้าเก่าเคยมาทำกับผมหลายรอบแล้วผมก็พยายามแก้พยายามทำให้มันดีที่สุดนะเพราะพอรถเก่ารถอายุเยอะถ้าทำไม่ถึงงานมันก็ไม่จบนะครับ งานมันก็ไม่จบนะครับถ้าทำไม่ถึงทำไม่เข้าใจมันไม่ถึงกับ งานพวกนี้มันต้องละเอียดนิดนึงนะครับต้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจให้มันลึกๆนะครับพวกช่วงล่าง เนี่ยผมคิดว่ามันง่ายสุดแล้วนะครับมันมองเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเราถอดออกมาเนี่ยมองเห็นแล้วนะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เรามีด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับคันนี้ถ้าเรารื้อมาขนาดนี้ต้องเอารถไปตั้งศูนย์นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะกินยางนะครับช่วงล่างไม่แน่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีผลกับการตั้งศูนย์ด้วยนะครับ เนี่ยการตั้งศูนย์ก็มีผลไม่ใช่ว่าเปลี่ยนบูชอย่างเดียวแล้วมันจะจบนะครับคุณต้องเอารถไปตั้งศูนย์แล้ว ตั้งศูนย์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วรถไม่ไปตั้งศูนย์แล้วก็ไปขับนะครับ รถคุณก็ยังไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์แล้วลองรถลูกค้ามาหลายๆคันนะครับรถต้องมีการตั้งศูนย์นะครับทุกครั้งที่รื้อ นะครับทุกครั้งที่รื้อ ช่วงล่างต่างๆนะครับยิ่งพวกน็อตตั้งศูนย์เนี่ยยิ่งแล้วเลยนะครับรถต้องมีการตั้งศูนย์นะครับผม ก็ฝากกันเอาไว้ให้กันดูแล ในการทำรถต้องทำให้ถึงทำเข้าใจรถคุณจะขับดีครับ อาจจะถอดเยอะหน่อยนะครับคันนี้ถอดแม้กระทั่งเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งแล้วก็เลิกพรมออกนะครับแล้วก็ ถลกสายเบรกมือออกมานะครับ แล้วก็เอาของใหม่เข้าไปนะครับของใหม่ที่แปลงเป็นดิสอย่างที่ผมบอก นะครับ หม้อลมเบรกนะครับหม้อลมเบรก2ชั้นดูกันเอานะครับอย่างหนาๆ ผมก็เสนอลูกค้าเองนะครับว่าคันนี้ลูกค้าจะทำเบรกก็เลยเสนอลูกค้าว่าหาหม้อลมเบรก2ชั้นด้วยนะครับ ก็ดูเอานะครับ2ชั้นแบบนี้หนาๆนะครับแล้วก็มาดูของเก่านะครับบางจ้อยเลยนะครับ เนี่ย หม้อลมเบรกอันนี้เขาเรียกว่าชั้นเดียว นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้อาจจะเป็นชั้นครึ่งด้วยนะครับชั้นครึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่หม้อลมมันหนามันใหญ่ยังไงมันก็เบรกดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็พร้อมพวกไล่ ทำเบรกให้มันถึงๆอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไล่ให้มันถึงๆทำให้มันจบนะครับทุกอย่างทำให้มันดีทำให้มันถึงยังไงมันก็ต้องดีนะครับผม เนี่ยเสียผมวันเนี้ยหรือวันเนี้ยรอบเดียวให้จบแล้วก็ไปตั้งศูนย์ทำทีเดียวให้จบไม่ต้องมา นั่งรื้อกันอีกนะครับทำชุดเนี้ยทำให้มันจบทีเดียวไปเลยแล้วก็ไปตั้งศูนย์นะครับคุณก็จะใช้ได้รถอีกหลายปีเลยนะครับกลัวบูชมันจะขาดนะครับกลัวบูชมันจะฉีกอีกนะครับก็ใช้ได้กันอีกยาวกันไปเลยนะครับ ทำทีเดียวให้จบหรือทีเดียวให้จบตั้งศูนย์ทีเดียวให้จบนะครับก็ประมาณนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าตั้งรื้อทีเดียวให้จบตั้งศูนย์ทีเดียวให้จบเราก็ต้องไม่ต้องมาทำงานหลายรอบนะครับก็จะได้ใช้ทีเดียวใช้ยาวๆแน่นอนนะครับคันนี้ถ้าทำเสร็จแล้ว รับประกันท้ายไม่มีย้วย ศาสตร์โค้งไม่มีเลื้อยเป็นงูครับผมฝากกันเอาไว้